ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยครับผมนะก็ในวันนี้นะครับผมเรานะครับก็กลับมาอยู่กันในเกมนะครับผมนะที่มีชื่อว่า Plants vs Zombies ภาค1กันนั่นเองนะครับทุกคนนะโอ้โหซึ่งก็ในวันนี้นะครับเรานะครับก็กลับมาอยู่กันในเกมนี้กันอีกเช่นเคยเนาะซึ่งก็ในวันนี้นะครับเราก็จะมาต่อใน part ที่แล้วกันเลยนะครับผมนะซึ่งก็ใน part ที่แล้วนะครับผมก็เล่นไปถึงเลเวลที่7นะนะซึ่งก็ใครนะครับผมที่ยังนะครับไม่ได้ไปดูนะครับผมนะใน part ที่7นะครับซึ่งก็ดูคลิปนี้ให้จบก่อนแล้วก็ค่อยไปดูกันก็ได้นะครับนะนะซึ่งก็นี้ครับด่านที่8นะซึ่งก็ อันนี้เป็นพี่เต้นะครับเฮ้ยไม่ใช่นะฮะมันคือแตงโมนะครับนะโอ้โหนะซึ่งก็นั้นเป็นตัว ฮะโอเคมานะครับทุกคนนะซึ่งก็ในตอนนี้นะครับผมก็เลือกตัวละครยังไม่เสร็จนะครับแต่ว่านะครับผมจะนี่ครับผมนะผมจะซื้อตัวละครใหม่นะครับซึ่งก็ในตอนนี้นะครับผมมีเงินถึง 6,000 กว่าบาทแล้วนะครับซึ่งก็โหนะฮะซึ่งก็มันมีแค่อันเดียวนะผมนะที่มันเป็นตัวละครนะฮะที่ผมซื้อได้นะครับนั่นมันก็คือไอ้นี้ครับผมนะใช่ครับมันเป็นตัวทานตะวันแบบว่า2หัวนะครับซึ่งก็มากันเลยนะฮะมาปะ1 2 3โอ้โห มาเงินไอ้เหี้ยหายไปกับตานะครับนะนะซึ่งก็นี่ครับอันนี้เป็นตัวทานตะวันนะครับซึ่งผมก็อยากลองใช้มากๆกันเลยนะนะซึ่งก็โอเคนะครับทุกคนนะซึ่งก็ในตอนนี้คือผมแป๊บนะขอเลือกตัวละครนะให้มันจบก่อนนะซึ่งก็เอาตัวไหนดีวะไอ้เหี้ยเอ้ยแป๊บนะโอเคมานะครับซึ่งก็อันนี้แหละนะครับผมก็เลือกกันมาแล้วนะครับนะซึ่งก็ไปกันเลยฮะกดเล่นไปเลยคืออะไรอ่ะ sun ฮะ twin sunflower without sunflower อ๋อคือยาไงวะคือผมต้องเอา sunflower อันนี้นะครับกับ sunflower อันนี้กันไปด้วยนะครับนี่มันคือ2อันเนาะซึ่งก็มันคือยังไงวะไม่รู้นะครับนะนะซึ่งก็โอเคนะฮะแล้วก็เอาไปกันเลยซึ่งก็แป๊บนะเอาเพิ่มไอตัวยิงไฟแล้วกันนะโอเคนะผมนะมากันนะฮะนะไป เฮ้ยไม่เอาละ โอเคมานะครับซึ่งก็ ยึดแม่150 what the fuck bro เฮ้ยมันแพงจังอ่ะเอ้าจานไอ้เหี้ยโหทุกคนอันนี้มัน150กว่าบาทนะครับเห็นป่ะ เฮ้ยไอ้บ้าเฮ้ยโอเคนะครับซึ่งก้อนนี้แพงชิบหายนะฮะนะก็โอเคมานะครับเล่นกันไปเรื่อยๆนะโอเคมานะครับทุกคนนะซึ่งก็ในตอนนี้นะครับเงินของผมนะครับมันถึง200กันแล้วนะครับนะซึ่งก็แป๊บนะครับผมซึ่งก็อันนี้ครับใช่ครับนี่อันนี้นะฮะนี่นะครับมันคือไอตัวทาตะวันเนี่ยนะครับมัน2หัวนะซึ่งก็มาครับผมอยากรู้นะครับว่ามันจะเป็นกันยังไงเนาะนะซึ่งก็นี่ครับมันทำได้มัน3ช่องนะซึ่งก็เอาตัวนี้ละกันฮะปา ฮะคืออะไรแป๊บนะโอเคนะครับผมซึ่งก็อันนี้ได้กันมาแล้วนะครับดู แม่งโคตรแปลกอะไอ้เหี้ยดูดิเห็นป่ะมันแปลกมันดูแบบเป็นสองหัวมันแบบอ๋อแล้วนี่ไงมันสองอันนะดู เชี่ยมันแปลกจังวะเฮ้ยโอเคนะครับซึ่งก็ไอ้เหี้ยลืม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 มันเสิร์ชลืมโอเคมานะครับทุกคนนะซึ่งก็อันนี้นะครับเป็นตัวนี่นะครับมันสองหัวนะซึ่งก็ แปลกจัดนะนะซึ่งก็โอเคนะครับทุกคนนะซึ่งก็ในตอนนี้นะครับนะครับซึ่งก็ไม่น่าจะมีอะไรกันมากกันมายนะนะซึ่งก็เล่นกันไปเรื่อยๆนะครับนะ
A few moments later.
โอเคมานะครับทุกคนนะซึ่งก็ในตอนนี้นะครับมานี่นะครับมันใกล้จะถึงheat wave กันแล้วเนี่ยนะครับซึ่งก็มาถ้าซึ่งก็ในตอนนี้นะครับผมก็ยังไม่ค่อยพร้อมนะครับแต่ว่าแม่งก็มากันแล้วนะครับมาซึ่งก็ช่วยอะไรกันไม่ได้นะครับนะโอเคซึ่งก็มานะครับผมพร้อมกันอยู่แล้วนะนะซึ่งก็ในตอนนี้นะครับมันก็ใกล้แล้วนะดูดิมันใกล้แบบใกล้แล้วนะนะซึ่งก็ในตอนนี้ผมก็เพิ่มไอตัวนี้ไปนะครับเป็นตัวพรีวอนัทนะครับนะนะซึ่งก็เพิ่มกันไปเรื่อยๆนะครับผมนะนะ โอเคมานะครับทุกคนนะซึ่งก็ในตอนนี้นะครับมากันแล้วนะครับมาซึ่งก็เพิ่มไอตัววันนี้ไปก่อนนะครับเป็นตัววอนัทนะโอเคนะครับซึ่งก็ในตอนนี้ซอมบี้โอ้โห มันมากันเยอะกันมากเลยนะครับนะนะซึ่งก็แป๊บนะแป๊บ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 ไปไปมาดิโอ้โห โอ้โห ทุกคนดูดิไอ้เชี่ยแม่งหายไอ้เหี้ยนั่นเฮ้ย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 โอเคนะครับซึ่งก็ในตอนนี้ซอมบี้นะครับแม่งหายกันไปแบบโอ้เยอะเหี้ยนะนะซึ่งก็ในอันนี้ครับเขียนมานะครับซึ่งก็โอ้โหดูนะฮะกล้ามแม่งใหญ่จัดนะครับแม่งเหมือนแม่งไปเล่นเวทกันมานะครับนะเห็นป่ะโอ้โหดูโอเคนะครับซึ่งก็ในตอนนี้ไม่รู้ว่าจะทำกันยีรังไงนะซึ่งก็แป๊บนะ เอาไปไปไปเฮ้ย ไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยไอ้ป้าเฮ้ยไอ้เหี้ยแป๊บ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  เฮ้ยไอ้สัตว์เฮ้ยเฮ้ยไอ้มันคือเชี่ยเด็กเชี่ยอะไรนี่เฮ้ยเอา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 แป๊บแป๊บแป๊บทำไงอ่ะอ้าวอ้าว โอเคยิงกันไปนะครับนี่โอเคซึ่งก็ในตอนนี้มันยังติดกันอยู่นะครับเห็นป่ะโอเคซึ่งก็ให้กูทำไงโอเค เย็ดเป็ดไอ้เหี้ย ทุกคนอันนี้แม่งโหดจริงนะครับซึ่งก็แป๊บแป๊บนะเพิ่ม มันคือวอนัดกันไปก่อนเนาะแล้วก็โอ้โห ยึดไม่ยังโหดโอเคนะครับทุกคนนะซึ่งก็ ไม่รู้จะพูดอะไรกันยังไงกันเลยนะครับนะนะซึ่งก็โอเคเลยนะฮะ ว้าว โอเคโอเคนะครับมานะฮะก็ในตอนนี้นะครับนี่เห็นไหมฮะในตอนนี้นะครับมันใกล้ถึงheat wave of zombie กันแล้วนะครับมานะซึ่งก็ในตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการเพิ่มอันนี้ไปนะครับนี่นะครับมันคือไอตัวยิงนะครับมาถึง3ช่องนะฮะนะซึ่งก็โอเคมานะผมซึ่งก็ในตอนนี้เงินของผมมันเยอะจัดนะครับซึ่งก็ เยอะกันขนาดนี้ผมก็เพิ่มไอตัวนี้กันไปนะครับนี่นะครับมันคือไอตัวทานตะวันเนี่ยนะครับนะนะซึ่งก็อัปเกรดมันนะครับให้มันเป็นตัวถึง2หัวนะครับนะนะโอเคนะฮะในตอนนี้มันไงมันมากันแล้วนะครับแล้วก็ไอเฮ้ยอะไรอ่ะโอเคนะครับซึ่งก็แป๊บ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 ไปฮะไปฮะไอตัวละ ทุกคนแป๊บนะมันคือไม่เป็นเชี่ยอะไรเลยอะดูอ้าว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 ถูกแล้วกูทำยังไงอ่ะ แล้วมันไอเพิ่มไอยิงตัวเชี่ยอะไรมาเนี่ยเฮ้ยแป๊บนะโอเค มองข้างหลังไอสัตว์มองข้างหลังโอเคฮะโอเคฮะซึ่งก็เพิ่มไอตัวยิงกันไปอีกนะฮะโอเคนะครับในตอนนี้โอ้โหโอเคนะครับตัวใหญ่มากนะครับแต่ว่ามันตัวใหญ่ก็จริงนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมเห็นเนี่ยคุณพูดอะไรเฮ้ยสิ่งที่ผมเห็นนะครับตัวมันช้าเว้ยเนี่ยเห็นบ้างแบบมันเดินช้าแบบอืดอาดจัดนะนะซึ่งก็ในตอนนี้ เพิ่มไอตัวระเบิดได้ไหม โอเค โอเคชนะแล้ว let's go โอเคมานะครับทุกคนนะซึ่งก็ในตอนนี้นะครับเราชนะกันแล้วนะโอ้โห อันนี้นะครับโอ้โหโอเคถ้ามานะครับในอันนี้นะครับเป็นตัว เมลอนนะครับเป็นตัวแตงโมนะครับซึ่งก็แม่ง300 บาทไอ้เหี้ยแพงจ้านะนะซึ่งก็นี้ครับ300 บาทนะนะแพงอะไรกันได้ขนาดนั้นกันนะครับเนี่ยนะฮะอันนี้ครับเมลอนพดนะฮะ Does heavy damage to group of zombie นะครับคือแบบมันจะยิงอะไรไปนี่แหละนะครับไปให้ในกลุ่มของซอมบี้นะครับที่มันมี damage ที่แรงนะนะซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันหมายถึงอะไรนะครับนะนะ ก็นั่นแหละนะครับทุกคนนะโอ้โหซึ่งก็ในวันนี้นะครับเราก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับทุกคนนะในด่านที่8นะครับทุกคนนะซึ่งแม่งคือแบบโอ้โหอะไรกันล่ะครับเนี่ย นั่นแหละนะนะซึ่งก็นี่แหละครับในวันนี้นะครับผมก็ได้ไอตัวใหม่มานะครับมันคือเป็นตัวพี่เต้ไม่ใช่ไอสัตว์มันคือเป็นตัวแตงโมนะครับผมซึ่งก็ในวันนี้เราก็ได้เจอกับซอมบี้ตัวใหม่นะครับมันคือซอมบี้อันนี้นะครับเป็นซอมบี้ตัวใหญ่นะครับนะนี่เห็นป่ะไม่ใช่ไอสัตว์อะไรเนี่ยเฮ้ยอันนี้นะครับมันเป็นซอมบี้ไออันนี้นะครับดูนี่นะฮะมันเป็นซอมบี้อะไรเนี่ยแกนาเตอร์อะไรนี่แหละนะครับนะซึ่งแม่งก็โหดชีพหายนะนะซึ่งก็นี่แหละครับเจอกันคลิปหน้าฮะอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์กันด้วยละกันแล้วก็สำหรับคลิปนี้ครับไปก่อนฮะบ๊ายบายครับผมจุกกรู